สวัสดีค่ะ หมอตุ๊กจากช่องสาระตุ๊ก หมอยาไทยIntrendนะคะ วันนี้หมอตุ๊กมีผลไม้มาแนะนำนะคะ เป็นผลไม้จากต้นไม้โบราณนะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ควรแก่การอนุรักษ์แล้วนะคะ ไม่ค่อยเห็นกันมากมายนะคะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้าเห็นเนี่ยก็จะเป็นต้นที่มีอายุหลายสิบปีเลยนะคะ เพราะว่าใช้เวลาในการเติบโตเนี่ยกว่าจะออกดอกออกผลเนี่ย10 ปีเลยนะคะ นั่นก็คือต้นจันอินหรือจันโอนั่นเองนะคะ นี่ไงคะลูกที่ถืออยู่แบบนี้นะคะ หลายท่านอาจจะเคยเห็นแล้วหรือว่ารู้จักแล้วนะคะ แต่ว่าเราไปรู้จักกันให้ดีขึ้นนะคะ ว่ามีสรรพคุณทางยายังไง และลักษณะของต้นเนี่ย มีความพิเศษอยู่ยังไงบ้างนะคะ โดยเฉพาะในหนึ่งต้นเนี่ยมีออกลูกนะคะ2แบบด้วยกันนะคะ แบบกลมแล้วก็แบบแป้นนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ เรามารู้จักต้นอินจันกันเลยค่ะ ต้นอินจันนะคะ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Gold Apple ค่ะ จัดว่าอยู่ในวงมะพร้าวนะคะ เป็นไม้ยืนต้นเติบโตช้าค่ะ ซึ่งกว่าจะออกดอกออกผลเนี่ยต้องรอเป็น10ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ต้นที่สูงเต็มที่เนี่ยก็จะมีประมาณ 10-20 เมตรค่ะ นับว่าเป็นต้นไม้ที่เป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้เก่าแก่โบราณ ที่ตอนนี้เริ่มจะหายากมากๆเลยค่ะ สมควรที่จะต้องอนุรักษ์และเป็นไม้ห่วงห้ามนะคะ ตอนนี้ถ้าใครอยากเห็นต้นเนี่ยต้นใหญ่ๆที่เป็น100 ปีเนี่ยก็จะเห็นได้ตามวัดเก่าแก่ค่ะ หมอตุ๊กเนี่ยเคยเห็นต้นใหญ่ๆมากๆเลยนะคะ ที่วัดขนอนจังหวัดราชบุรีค่ะ ต้นอินจันนะคะ มีชื่ออื่นที่เรียกกันว่าจันอิน จันอินจันโอ จันลูกหอม จันขาว เป็นต้นไม้ที่มีความแปลกพิเศษอยู่ในต้นเดียวกันนะคะ โดยออกผล2ลักษณะด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นผลเดี่ยว แบบลักษณะแรกก็คือเป็นผลกลมค่ะ แล้วอีกแบบหนึ่งก็เป็นผลแบนนะคะ โดยผลกลมเนี่ยจะมีลูกที่สมบูรณ์นะคะ มีความกลมและมีเมล็ดอยู่ 2-3 เมล็ดนะคะ ชาวบ้านก็เรียกว่าลูกอินค่ะ ส่วนผลแบนนะคะ เมล็ดจะลีบไม่มีเมล็ด แต่จะมีรอยบุ๋มอยู่กลางผลนะคะ ก็นิยมเรียกว่าลูกจันนะคะ หรือว่าบางที่ก็เรียกลูกโอค่ะ ลักษณะใบเป็นใบเดี่ยวนะคะ เรียบเป็นมันลื่นนะ นี่คือต้นที่หมอตุ๊กนำมาปลูกได้ปีเดียวนะคะ ยังต้นเล็กๆอยู่เลยค่ะ ดอกของต้นอินจันนะคะ จะมีสีขาวหรือเหลืองอ่อนนะคะ ซึ่งดอกก็จะเป็นแบบแยกเพศผู้เมียคนละต้นกันด้วยค่ะ ต้นอินจันก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ มีลวดลายสวยงาม แต่เดิมนะคะ นิยมตัดมาทำเฟอร์นิเจอร์ประดับตกแต่งค่ะ หรือว่าบางคนก็นำมาทำฟืนทำถ่าน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ ถือว่าเป็นไม้ห่วงห้ามค่ะ เรามาดูสรรพคุณทางยากันค่ะ ต้นอินจันนะคะ เนื้อไม้จะมีรสขมหวานนะคะ ก็สามารถนำมาต้มดื่มนะคะ หรือว่าต้มดื่มร่วมกับสมุนไพรตัวอื่นๆซึ่งจะช่วยบำรุงประสาท แก้กระสับกระส่ายกระวนกระวายนะคะ ช่วยบำรุงเนื้อหนังให้สดชื่น บำรุงผิวพรรณ แก้ไข้นะคะ ไข้กำเดา แก้ตับปอดพิการ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้เหงื่อตกหนัก แล้วก็ช่วยขับพยาธิค่ะ ส่วนลูกสุกจัดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ที่มีอยู่เนี่ย จะมีรสฝาดหวานนะคะ กลิ่นก็จะหอมหวานนะคะ ช่วยบำรุงกำลัง แก้ท้องเสีย และจากงานวิจัยนะคะ ผลสุกจัดแบบนี้เนี่ยมีฤทธิ์ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชาวบ้านก็นิยมนำผลสุกนะคะ เก็บมาใส่พานบูชาหน้าหิ้งพระค่ะ หรือว่าพกติดตัวไว้ดมนะคะ เรามาดูวิธีรับประทานกันนะคะ ว่าสามารถรับประทานได้แบบไหนกันบ้างนะคะ ผลดิบอ่อนนะคะ จะมีรสฝาดอ่อนๆ ก็นำมาต้มจิ้มกินเป็นผักกับน้ำพริกนะคะ ส่วนผลดิบห่ามนะคะ รสฝาดเนื้อยังแข็งอยู่นะคะ ก็นิยมนำมาสับตำทั้งเปลือกเป็นส้มตำแบบอีสานค่ะ เหมือนส้มตำมะละกอนั่นเองค่ะ ส่วนผลสุกนะคะ รสฝาดหวาน เนื้อนุ่มนะคะ เราสามารถนำมารับประทานสดๆได้เลยค่ะ แต่วิธีรับประทานที่ให้ความอร่อยมากขึ้นก็คือควรคลึงๆรอบลูกให้ช้ำเสียก่อนนะคะ จะทำให้รสฝาดหายไปค่ะ เราก็จะได้กินรสหวานมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็นิยมนำมาทำเป็นขนมหวานนะคะ โดยเป็นตำรับข้าวเหนียวมูน ลูกจันอินน้ำกะทิสดค่ะ กินก็คล้ายๆกับข้าวเหนียวทุเรียนนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือลักษณะและสรรพคุณดีๆของสมุนไพรหายากที่เรานำมาแนะนำกันค่ะ
เมื่อเรารู้จักสมุนไพรดีแล้วนะคะ เราก็จะสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับร่างกาย หรือว่าการกินอาหารเป็นยานะคะ และต้นนี้นะคะก็สมควรแก่การอนุรักษ์นะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบการสะสมต้นไม้แปลกต้นไม้โบราณ หรือว่าสมุนไพรเป็นยาเนี่ยก็แนะนำให้หากันมาปลูกนะคะ แล้วพบกับสาระดีๆของช่องสาระตุ๊กหมอยาไทยIntrend ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ